ครับผม โอ้โห โอ้โห บรรยากาศเย็นๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำมามันก็มืด ตะเวนตกก็บ่เห็นหงครับผม สวัสดีครับเจอกันโอ้พ่อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผมลุงแบงรายงานตัวครับ ใส่เบ็ดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิเล่นโซนนี่ให้เบิดเลยก่อนเฒ่าแก่เลย สิลอยเอาก่อนเฒ่าแก่แล้วเล่าค่าลีลาเหลือ พูดตัดหญ้าอยู่ จะสิใส่บ่ใส่บ่มื้อนี้
สวัสดีครับผมพี่น้องครับ หน้าที่ลุงแบงอีกแล้ว หน้าที่ผมไปตัดต่อวิดีโออีกแล้ว ยานอัพบ่ท่านอัน
ไล่มือเป็นมือเลยนะครับคลิปเท่าไหร่อยู่
พี่น้อง ผม
ให้พี่น้องเบิ่ง
เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดจังซี่ ผมวันปกติผมสิมาใส่น้ำพี่น้องบ่ได้นะโอ้มาใส่น้ำลุงแบงบ่ได้
ครับผม
สิใส่ได้แต่วันศุกร์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
เสาร์
อาทิตย์ก็บ่ได้อีก
สองมื้อวันศุกร์กับวันเสาร์
เพราะว่า
เพราะวันธรรมดา
ศุกร์นี่ไปได้เสาร์ไปได้แต่ว่าวันอาทิตย์ทำโอ ก่อนไปเห็นงานอีกโอ้ยยากน้ำเบา
พอดีแม่บ้านบ่มีคนอยู่นำครับผม
ข่อยบอกว่าหามาอีกผู้หนึ่งมาอยู่น้ำกัน
เนาะให้เขาอยู่เป็นหมู่กันเนาะ
มาอยู่น้ำกัน
โอ้
ว่าเจ้าได้ข่อยก็อยากได้นะ
โหเดี๋ยวจะไปบอกป้าแป้งให้
โอ้ยบ่ได้ ติดตามครับผม
โอเคครับผมพี่น้องครับ
เดี๋ยวขอใส่เบ็ดนะครับ
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของลุงแบง
ครับผม
โอ้ยตะแก
พี่น้องก็ถ่าเบิ่งคลิปอยู่ตัดต่อลงเรื่อยๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเป็นคนทำหาคลิปเอง
ครับผม
ติดตามครับผมใส่เบ็ดคือเก่า
คือว่าเราผมบ่ว่างมันก็ต้องให้ คนที่อยู่ในทีมไปนะครับผมพี่น้องมันบ่คัน
แม่น คันทากันมันก็บ่มีคลิป
บ่มีคลิป สิบ่มีคลิปให้พี่น้องในเมืองผมต้องเฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพราะว่า ก็สิ มีคลิปที่เฮาไปนำกันสลับกับ ไปคนเดียวแหน่เฒ่าแก่ไปคนเดียวแหน่จังซี่
ครับ
เอามานี่ร่วมกัน
คันทาไปพร้อมกันหลายมันก็บ่มีคลิปให้เบิ่งพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งมันก็ห่างเนาะ
แม่น ห่าง
มันก็ห่างมันก็โดนครับทั่วที่เสาร์อาทิตย์อีก
พี่น้อง FC ก็อยากเบิ่ง FC แฮ่งว่าขี้คร้านเฮ็ดคลิปอยู่
นะ ติดตามครับผม ใส่เบ็ดมื้อนี้หมายรอบ้านครับผม ใส่เบิ่ง ก็เคยใส่แล้วล่ะแต่หัวปีครับลองมาย่ำอีก หาปลาคอน้อยปลาคอตัวเท่าๆครับผม พอได้ตากแดดพี่น้อง สูตรเดิมครับ เหยื่อซ้ำนี่แหละครับ เลยเบ็ดมาหน่อยหนึง แล้วก็สิใส่ลงเบียดลงขังกันแท้เลยครับ คือเก่า บอลลงน้ำขังกันแท้ บ่ไปใส่เบ็ดก็จะไปเห็นหยังครับนานี่ ติดตามครับผม แกบ่จักสิใส่บ่ใส่บ่ครับเพิ่นตัดหญ้าอยู่พุ่นบ่าวสารก็คือว่านั่นแหละครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของไปของมัน คันสิล้อกันมันก็บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ สิใส่น้ำขางกันแท้หาไม้ เขาก็สิเคลียร์เบิ่งครับนี่มันโหงๆเสียเคลียร์เบิ่งทางใต้มัน อันทางใต้แป้นเขาก็ ปอนลงเลยครับ ทั้งเทิงมันหกเขาก็เอาป้ายเบ็ด เอาเบ็ดเชี่ยวครับ ไปสูตรแก้เถอะแก้เสียใส่มือ ติดตามเลยครับผม ทำแล้วครับผม เบ็ดเขากำลังใส่เริ่มใส่มาได้หลายเติบแล้วครับนี่ มื้อนี้เอามาหลายแห้งเลยเบ็ดมื้อนี้ครับว่าสิใส่โซนนี่ให้เต็มเลย เดี๋ยวก็ติดตามนะครับผมขอใส่เบ็ดก่อน ใส่แล้วแล้วเขาค่อยย่ามกลับนำกันครับผม คำค่อยลงมาแล้ว ฝนก็บ่ตกแหลมาซื่อๆบ่ตกครับผม เรียบร้อยครับผม จนดึก เดี๋ยวสิ ย่างเติมเหยื่อกลับบ้านนี่ครับ แล้วก็ไปกินข้าวเหมือนเดิมแล้วก็สิออกมาย่ามอีกเทื่อนึงครับผมไป ย่ามกันนำกันครับผมย่ามเบ็ดกลับคืนครับผม นำกันครับ ทั้งวันแล้วครับผมป้าอย่างเนาะ โอ้ย ไปเข็งหน่อย เตรียมเรียกกับไปเข็งหน่อยแล้วครับผมติดตามครับ ไปครับเอาทำงานแล้วครับโอ้ใส่สวยๆเลยครับผม ประคอใส่สวยๆครับนี่ เตรียมแรกทำงานแล้วครับ สุดยอดนี่ละใส่นี่ละครับปลาไม้กำลังงามเลยครับนี่ เกือบหลุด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  กินปากมัน ติดตามครับผมเต็มแรกแล้วได้ละเต็มหนึ่งครับ ทำงานแล้ว ปลากำลังใส่งามๆครับผมนี่ รุ่นนี้ละงามครับ ปลาตากแดด หนึ่งแต้มครับผมติดตามครับ หลังตัวที่สามนะครับ นี่ใส่สวยๆครับ ทำงานอีกแล้ว ปลากำลังเข่าครับผม ใส่แล้วรอมาปลาแลนอยู่น้ำขังกันแท้ครับแต่ว่าหาเบ็ดเนี่ยในพ่อติดตามครับผม ทำงานอีกแล้วครับผมหลังนี่ ครับผมทำงานอีกแล้ว เห็นไหมครับนะ ปลาคอครับปลาช่อนครับ ใส่สวยๆเลยครับ ใส่นี่สวยแห้งงามครับผมรุ่นนี้ ใส่น้ำตื้นนะครับช่วงนี้ ปลาขึ้นตื้นครับผม ใส่น้ำเลือกบ่ถือครับ งามๆเลยครับผมปลาตัวนี้ ใส่นี่สุดยอด ช่วงนี้ปลาใหญ่บ่กินเบ็ดครับผมน้ำมันหลายมันแตกไปทั่วทีบทั่วแดนล่ะมันก็สิกินแต่ปลาใหม่ครับผมนี่ คันรุ่นนี้กินนี่ย่ำได้อยู่เบิดขึ้น คันถือครับผม งามแห้งครับ ติดตามครับผมตัวที่สี่แล้วครับ ครับผม โอ้ งูครับ มันเป็นปลาไหลงูปลาครับผม นั่นมากินเนื้อเบ็ดดิไป ทำงานแล้วครับ ทำงานแล้วครับ โอ้ โอ้ ตัวงามครับผมตัวนี้ปลาไหมครับอ้วนๆเลยครับผม สุดยอดครับ เอาเลย ปลากำลังเขาเบ็ดพี่น้องเอ้ย คิดว่ามื้อนี้คือสิหมานอยู่ครับ ปลากำลังเขาเบ็ด ติดตามครับผมอ้วนๆเลยใส่งามๆครับผมดูนี่ กันเหยื่อย่างสีเขาเปลี่ยนนะครับผม เพราะว่ามันได้กินเลือด ปลาตัวอื่นสิบ่มากินนะครับ เอาถิ่มเลย กันเราใส่ไปเอาลงไปคือเก่าปลามันก็บ่มากินนะมันได้กินเลือดกันมันก็บ่เข้ามาใกล้ เอาเปลี่ยนใหม่เลย มื้อนี้ใส่น้ำคลุกคลิกครับผม น้ำคลุกคลิก วางลงไปเลย วางไว้ คือเก่าครับผมติดตามครับ งานอีกแล้ว ปลาช่อนครับ ใส่สวยๆครับผม ใส่งามๆครับผม เอาละ <coughs> ตามเรื่อยๆครับผม นะครับผม ใส่นี่ทำงานครับ รุ่นนี้งามครับ รุ่นป้ารุ่นนี้ สุดยอดครับผมนี่อู้ย นี่แต่ใส่สวยๆครับ เอาแล้วมานี่ มาแล้วครับ ใส่นี่งามแม่ครับผม ติดตามครับ เอาเติมเหยื่อกลับอะกินเขาก็สิออกมาย่ามครับรอบนี้รอบเฮาเติมเหยื่อกลับครับผม เติมเหยื่อเบ็ดครับผม เดี๋ยวสิว่าบ่แม่นกลับโอ้บ่แม่นเบ็ดบอกกลับบ่พุ่นน่ะ ติดตามครับผม ทำงานอีกแล้วครับผม <coughs> ทำงานอีกแล้ว ช่อนสวยๆครับผม มีแต่รุ่นตากแดดครับ รุ่นตากแดดแห้งเร็วครับรุ่นนี้ สุดยอดครับ มาแล้วครับผม ปลดกันครับผม ไปยังครับผมไปยังไปยัง ไปยัง เสียดุเสียดุเสียดุอุ้ยดุอ้วนๆพี่น้องเลยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วดุอ้วนๆหนึ่งแต้มนะครับ นี่ ตามหาจนเจอนะครับผม ดุอ้วนๆครับโอ้โห นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว ไม้นี่มองนี่มองพี่ก้ายครับผม อันพี่น้องจำได้คือมองนี่เคยลักปลาดุกเถ่าแก่ ปีนี้มาใส่ถืออีกแล้วครับผม ปีนั้นลักปลาดุกเถ่าแก่อยู่มองนี่แล้วครับ อยู่ไม้มองถือป้าแล้วครับผมนี่ปลาดุกอ้วนๆครับ หนึ่งแต้มแล้วปลาดุกครับผม ใส่สวยๆนึกว่าจะไม่เจอซะแล้วปลาดุก สุดยอดครับ ไม้นี่ไม้ ลักปลาดุกเถ่าแก่ไป ปิ้ง ปีไก่นี่ครับผม ติดตามครับ เอาใกล้ที่สุดเลยล่ะครับ เดี๋ยวค่อยมาย่ำ รอบกินเขา แล้วครับผม ใส่ผู้เดียวคือเก่าเหงาคือเก่าครับผม เดี๋ยวกับมานผู้เดียวครับ ใส่ผู้เดียวกับมานผู้เดียวละ ติดตามครับ ครับผมโอ้ ปลาคอใส่นี่ใส่งามครับผมนี่ โอ้มีแต่ใส่งามๆครับ ใส่สวยๆทั้งนั้น ติดตามครับผม ป่ามันอยู่รอบ้านนี่เอง น้ำตื้นๆรอบ้านครับผมป่าด้านคือรอบ้านครับเอาปลดติดตามครับผม ใส่สวยๆแล้วครับผม ใส่สวยๆครับผมปลาช่อน ยังบ่เห็นเพิ่น ติดตามครับ เอียนครับผม เดี๋ยวสิตกเอียนนี่พี่น้องมั้งครับ ตกเอียนกันนะ เบิ่งมันสิกินบ่ กินแล้วครับแต่โอ้ยบ่อยู่ ดึงไว้พดเอาติดตามครับ มากินเบ็ดอีกแล้วเนาะเอียนหน่อยตัวนี้นะ ติดตามครับผมเดี๋ยวสิ เอาละครับผม <coughs> เติมเหยื่อกลับเรียบร้อยครับ ถือว่าหมานครับรอบแรกนี่สุดยอดครับ โอ้ เขาท่าครับผม สุดยอดครับเดี๋ยวแกก็เดี๋ยวแกเถอะมือนี่ แกเอ้ยเจ้านอนอยู่เฮือนเจ้าบ่ได้ดอกป้าเจ้าบ่มาใส่เบ็ด เอาติดตามครับผม นี่ บริสารก็บ่ได้ ผู้บ่มากก็บ่แบ่งเลยครับเอาผู้เดียวแขนๆติดตามครับผมเดี๋ยวออกกินข้าวแล้วออกมา ลุยต่อครับผมเอาละครับผม กินข้าวเรียบร้อยออกมาย่ำเบ็ดครับผม ว่าเบิ่ง ว่ามันสิมานบ่มานรอบนี้ครับผม อ้าว ทำงานแล้วครับ ทำงานแล้วทำงานแล้วหนึ่งแต้มแล้ว ทำงานแล้วครับ โอ้หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ เดือนน้อยๆนึงนั่น เฮ้ย ดิ้นจนปากขาด หลุดแล้วครับ ติดตามครับผม หลุดบ่ล่ะโอ้ แต่รุ่นนี้ครับผม เอาละหนึ่งแต้มแล้วครับ หนึ่งแต้มแล้ว ติดตามครับผม ปลาช่อนสวยๆครับผุนหลังหนึ่งครับถือเป็นคู่เลย โอ้เอาละเด้อครับ มาแล้วครับ โอ้ใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แม่ ผมว่าป้าถือเบ็ดพี่น้อง เอาละ สุดยอดครับ เดี๋ยวหลังนั้นก็ถือครับ หลังพุ่นก็ถือครับพี่น้องเอาตัวนี้ก่อน โอ้โหสุดยอด ปลดก่อนปลดก่อน อย่าหลุดเด้อลูกอย่าหลุดเด้อ อยู่หันละ นิ่งไว้นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ นิ่งไว้เด้อลูกนิ่งไว้ นี่มาแล้วครับ ใส่งามๆเลย เดี๋ยวอย่าดิ้นแห้งลูกอย่าดิ้นแห้งฟังนั่นป้ายังนอ ป้ายังนอป้ายังนอตัวนี้ก่อน เหมือนกันครับป้ายังอู้ปลาดุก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 ตัว ปลาดุกปลาดุกปลาดุกเสียดุกเสียดุกเสียดุก เสียดุกครับ เสียดุกสวยๆ เสียดุกเสียดุกนี่ดุกไหมครับ สวยๆใส่สวยๆเลย อ้วนๆปลาดุกไหมอ้วนครับผม ปลดกัน หยุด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 กินเลยปะเนาะ โอ้บ่เลิกใครเนี่ย ใส่สวยๆครับผมนี่ ปลาดุกกำลังงามครับ ติดตามเรื่อยๆครับผม ก็มีแต่รุ่นนี้ครับเดี๋ยวนี้ ปลาไม้ ปลาเก่าเนี่ยหายากแล้วครับเพราะว่ามันน้ำหลายแล้วมันไป เนี่ยกินบ่อึด บ่เข้าฟัง บ่เข้าขางกันแท้แล้วครับ ติดตามเรื่อยๆครับผม เฮ้าถืออีกแล้วพี่น้อง ใส่ลงหันเอง ใส่ลงหันเองถือแล้วถือแล้วไปยังเนาะ อยู่บ่ลูกอยู่บ่อุปดุกปดุกปดุก ดุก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 ยังได้ไปใส่มาใส่อยู่พี่น้องเอ้ยปอดลงหันเอง ถือแล้ว ปลดประคอมาหันบัดนี้ปลาดุกมาถึงครับ โอ้ยคนหมานครับ ปลากินเบ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อีกว่าถืออีกไหมแม่ สุดยอดครับ หลังเดียวสองตัวปลดแล้วก็ปอนลงถืออีกครับผมนี่ปลาดุกครับ เอาแล้ว เจ้าแกเอ้ย หมานแล้วครับ บ่าวอีสานเอ้ยเจ้า ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ติดตามครับผม สองหลังเลยสองสามตัวครับผม นั่งอยู่หมองเก่า ติดตามครับ อยู่บ่อยู่บ่ ไปยังคือดึงคอยเลยโอ้ป้าหมอครับผม ติดตามครับ ครับผม โอ้โห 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 พี่น้องเอ้ย ให้ผมเบิ่งดีๆก่อนมันอยู่บ่ อยู่บ่พี่น้องอยู่บ่ อยู่บ่ อยู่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  อยู่ครับอยู่ อยู่อยู่อยู่ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ แจกผลแล้วพี่น้องแจกผลแล้วแจกผลแล้ว พี่น้องเอ้ย แห่งเลย โอ้ย เตือนคุณแล้ว พี่น้องเอ้ย เราเตือนคุณแล้วพี่น้องเอ้ยหมานครับเฒ่าแก่เอ้ย เจ้าเจอแจ็คพอตข่อยแล้วเราเตือนคุณแล้ว สุดยอดครับ บักบิ๊กใส่เลยรถถังครับผม สุดยอด ตามหาเจอแล้วครับรถถังครับผม มาฐาน ใส่กระสังบนล้มพี่น้องเลย ตัดครับตัด สุดยอด ติดตามครับผม มาแล้วสุดยอด นี่ โอ้โหโอ้ยเอ้ยอย่าหลุดเลย อย่าหลุดเลยลูกเลยหลุดเลยกินเลิกอยู่ ตัวนี้กินเลิกครับ กินเลิกครับตัวนี้ มันครับผม เอาได้รถถังมาตัวหนึ่งครับผม รถถังครับ โอ้โหสุดยอด นึกว่า ไม่คิดไม่ฝันนะครับ ว่าจะได้ครับ สุดยอดปลดกันครับผม ใส่สวยๆเลย ใส่สวยๆครับ ใส่งามๆครับพี่น้อง ใส่งามๆครับ เขาท่าแล้วครับผมเขาท่าปลาเลือกบาดมือ ป้ามันได้อยู่ทั้งโคกครับผมโน่นๆเด้อพี่น้องเด้อ ไผใส่เบ็ดนานี่ หาขึ้นโน่นครับผมน้ำคุกคลิกครับ ติดตามครับผมปลดก่อน ขอปลดป้ากันครับผม ทำงานเรื่อยๆอยู่ครับลังซอดกับบริไทยพี่น้องเมืองเลยครับ นี่ ใส่สวยๆครับผมนี่ ปลาช่อนอีกแล้ว ตามหามาหลายคลิปแล้ว บ่พอ กำลังมาพอครับผม โอ้ เบ็ดหมานครับ รถถังหนึ่งตัว สบายใจครับผม ว่าแต่สิพอ เขาท่าอยู่ครับ เขาท่าปลาเลือ ติดตามครับพี่น้อง ตามยาวๆครับคลิปนี้ ได้เรื่อยๆครับ ป้ากินเบ็ดดีอยู่ครับ พอเขาใส่น้ำตื้นครับผมขึ้นทั้งโน่น ป้านขึ้นทั้งโน่นครับเดี๋ยวนี้ ลงน้ำเลิกบ่เคยถือหรอกครับ ทำงานอีกแล้วครับผม ปลาช่อน ใส่สวยๆครับ ใส่งามๆครับผม โอ้โห สุดยอดหมานครับมือนี้หมานถือว่าหมานครับ เพราะว่าได้รถถังเลยพี่น้อง ป้ารุ่นเท่าๆนี่ก็ได้แน่ครับ ก็นอนอยู่เฮือนมาได้ครับผม กันบ่มาใส่เบ็ดครับ พอได้กินได้อยากไปพี่น้องเอ้ย เขาอยากมาแพงเดือนมาก็แพงล่ะ หาป้าเนี่ย หมูก็แพง บ่แพงแต่ป้านี่ครับ รุ่นนี้ ไปขายเขาตากแดดได้อยู่ครับนี่ แต่บ่ได้ขายหรอกครับหาไปตากแดดไว้ พอได้กินไป จักน้อยมันหาบ่ได้ก็บ่ได้กินเลยครับ ช่วงนี้หาได้ก็หาตุ้นไว้ก่อน ตากแดดไว้ ย่ำอยากเขาก็ออกมาทอด ติดตามครับผม นะครับผม ปลายังเนาะคือดินแห้งเลยน้ำจนคุณ ไปยัง โอ้ปลาคอปลาช่อนสวยๆครับผม สวยๆครับ โอ้โหใส่นี่งามครับ ปลาไม้แต่ตัวงามครับผม ปลาไม้แต่ตัวงามเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห แจ๋วครับผมมือนี่ ใส่สวยๆครับผมนี่ เกือบไปแล้ว เกือบหลุดไปแล้ว ใส่งามๆ เขากระสั่งแล้วเป็นของเจ้าของครับผม สบายใจป่ะ คือที่บอกกระสั่งฝาหลุดออก ดินทำคุณอีกแล้วเด้อ แม่นถืออีกแล้วบ่เนาะ เป็นแนวนี้คันมีหมูนี่ย่ามเบิดขึ้นครับผมนี่ ได้เบิดขึ้น มันฝนตกมากแค่นี้ ตกมาเลยเด้อพอได้ป้ากินเบ็ดอีกนี่ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับติดตามยามมาเช้าอีกต่อไปครับผม มาเบิ่งยามมาเช้าอีกเทื่อนึงครับว่าเฮาสิมานบ่นี่สำหรับคืนนี้ครับผม โอ้โหรถถังหนึ่งตัว มันๆครับผม โอ้โห สุดยอด สุดยอดครับผม นี่บักรถถังพี่น้องเอ้ย โอ้โหคนลงโค้งอยู่พี่ ติดตามครับ แจ้งแล้วครับ เดี๋ยวเรามาย่ามเบ็ดกันครับเดี๋ยวลุ่นไปน้ำกันว่าสิหมานบ่เช้านี้ครับสำหรับเมื่อคืนนี่หมานครับผม มาติดตามครับ แต้มแรกมาแล้วครับผมเช้านี้ คอครับผม ใส่สวยๆครับ ติดตามครับผม ทำงานเลยครับผม โอ้ยปลาคอหน่อย นี่สวยๆครับผม ใส่สวยๆเช้านี้กำลังได้3-4ตัวพี่น้องเอ้ยมีแตะลูดเบิด มันบ่กินบ่ยามมาเช้านี่แม่ มาติดตามครับ ทำงานแล้วครับ ส่วนที่ทำงานได้พี่น้องเอ้ย หลุดซ้ำ บ่ ว่าแตะลุด ใส่สวยๆครับสำหรับเช้านี้เช้านี้บ่ใครได้เด้อครับ เพราะว่ามันแจ้ง บ่อยากแต่ว่าบ่ได้ยามมาเช้าก็บ่ได้หลายก็ดีครับ คนที่บ่เห็นว่าได้หลายเขาสิมาใส่ครับผม ติดตามครับ เรียบร้อยแล้วครับ ได้แน่อยู่เช้านี้ บ่หลายครับผม นี่ ได้น้อยๆแต่ก็ดีเลยแหละครับแจ้งมาคนเห็นคันได้หลายเขาสิเหลือใจแล้วเขาก็สิมาใส่ เพราะว่าเขาเอากลางคืนดีกว่าคนบ่เห็นครับผม ยามมื้อเช้าคนเห็นหลายนี่เขาสิมาใส่เขาสิบ่มีหม่องใส่ครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับผม ก็ ติดตามนะครับ ถึกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม
ครับผม
ยังมาให้กำลังใจอีกอยู่เลยยามมื้อเช้า
ครับผม
มาดูผลงาน
เอาปุ๋ยไปหน้า
บอก
แบกปุ๋ยไป
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ที่ใส่ทางน้ำไว้ อ่านบ่